ตอนนี้เรามาแอบดูสาวๆใช้สแกนเนอร์นะครับ นี่คือ ผู้บริหารสูงสุดของสมคิด อะไรที่อำเภอชุมพลจังหวัด สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวดูว่าผู้หญิงเขาจะทำได้หรือเปล่า
เข้าแบบนี้คงจะเข้าง่ายกว่า
นี่ก็คือ G สแกน 3 นะครับซึ่งราคาเท่าไหร่อาจารย์สมคิด
ครับผม ช่วงนั้นก็แพงอยู่ครับผมหลักแสนเลยครับ
หลักแสนเลยนะ
ครับผมแล้วก็เพราะว่าต้องเราบางทีไม่มีเงินสดเราก็ต้องผ่อนเอาครับ
ครับ นี่แหละคนที่ใช้สแกนเนอร์เป็นนะครับ เขาจะดูรหัสตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ของรถเบนซ์
ส่วนมากคนนี้ก็เป็นมือสแกนมือหนึ่งเลยครับ
สแกนมือหนึ่งเลย
ครับผม
ในชมรมเราก็มีไม่กี่คนนะจะมีแฟนจันโออีกคนหนึ่ง
ก็นี้คือเป็นคนวิเคราะห์ก่อนที่จะเสนอช่างแล้วก็ครับผมมันต้องมี tag team กันครับ
ครับ
เขาจะเก่ง ภาษามากกว่าผม
เพราะว่า เขาเก่งอยู่แล้วถ้าไม่เก่งจริงๆเขาเป็น
จริงนะ
แม่ค้าไม่ได้
ครับผม
<laughs> ขำๆกันนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
ตอนนี้หมดสิทธิ์แล้วโอกาสจะเป็นแม่ค้าไม่มีแล้ว
ครับผม
เนี่ยตอนนี้กำลังเข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา จะไม่ให้ยาวเกินไป เราจะหยุดกล้องเป็นบางครั้ง
คือเข้าดูแล้ว
ตอนนี้ก็รอ รถใหม่ยังไม่มีข้อมูลถูกไหม มียัง
รถยังไม่มีปัญหาค่ะ คือรถคันนี้ยังไม่มีปัญหา คือไม่มีรหัส DCT นะคะ คือไม่มีโค้ดไม่มี ปัญหา รถปกติค่ะ
รถปกติ นี่ก็คืออาจารย์หญิงนะครับ ท่านจะเป็นมือสแกนมือหนึ่งในรถยนต์แล้วก็ จ่ายงาน สั่งอาจารย์สมคิดทำตามนี้ <laughs>
ครับผม <laughs> เป็นคนวิเคราะห์ครับผมวิเคราะห์
ได้ อาจารย์เป็นลูกน้องของอาจารย์หญิงนะเพราะอาจารย์หญิงเขาเก่งกว่าไงเราวิเคราะห์มาแล้วก็มาสั่งเราซ่อม
ด้วยเครื่องสแกน
เห็นไหมฮะ
ดีครับ
<laughs> เขาเก่งภาษากว่าครับผม
ดีดีดี
นี่ก็คือ
ใช่ใช่เพราะว่ามันโปรแกรมมันใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย
คร่าวๆนะครับ
ครับผม
เออเข้าใจ
ต้องเก่งภาษา
ทำเป็นทีมครับทำเป็นทีม
ถ้าไม่มีความมานะจะเล่นยาก
เออ ดีอะผมว่าสอง
ครับผม
นะ
คนเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อ้าวก็ฝากเป็น
<laughs>
ดีมาก
แนวทางนะครับ สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนี้ผมอยู่ที่ อำเภอ
อำเภอจอมพระครับ
จอมพระ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมได้อยู่ที่อู่ของ อาจารย์สมาน ซึ่งเป็น ครูสอนช่างยนต์มาก่อน รุ่นเดียวกับอาจารย์นัท วันนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนและ เยี่ยมชมกิจการของ คุณครูท่านนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาของท่านนั้น ก่อนเข้าวงการช่างนั้นก็ทำอะไรมาบ้าง เราก็มาติดตามดูนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับชื่อสิทธิพันธ์ชาวนาครับ
ครับ
ครับ
อยู่ที่
อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
ครับ
ก่อนเข้าวงการช่างนั้นอาจารย์ ทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อน มาเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ก็ตั้งแต่เรียนจบมาก็ ไปเป็นทหารปีหนึ่ง แล้วก็ สอนช่างครับสอนอยู่ตามวิไลเทคนิควิไลการอาชีพมาประมาณ5 ปีครับแล้วก็ออกมาเปิดอู่เลย
ครับ
ครับ
ก็คือเราเป็นครูฝึกสอนช่างมาก่อน
ครับ
ตามเทคนิค
ครับตามวิไลเทคนิควิไลการอาชีพ
ครับ
ครับอยู่มาประมาณ5 ปีแล้วก็ออกมาเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ครับ
ช่วงที่สอนอยู่คิดยังไงครับ ถึงจะมาเปิดอู่ด้วยตัวเอง
ช่วงที่สอนก็ ไม่ได้คิดอะไรครับตอนนั้นก็สอนมาเรื่อยๆแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับก็ คิดกับอาจารย์นัทว่าเรา อยากมาเปิดอู่ครับก็ชวนกันมาเปิดอู่
ครับ
ครับ
ซึ่งเรามองดูรายได้มันมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับรายได้น่าจะมากกว่าก็เลยชวนกันมาเปิดอู่
ครับ
ครับ
เปิดแรกๆนั้นทำด้วยกัน
เปิดแรกๆทำด้วยกันอยู่ท่าตูมครับ
ครับ
ครับ อยู่ตรงข้ามธกสท่าตูม ครับ
ก็ <coughs> ทำมาแล้วหลังจากนั้น
ครับ
ประมาณนานไม่อยู่ด้วยกันนะ
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผมก็ย้ายมานี่เพราะว่าใกล้บ้าน
ครับ ใกล้บ้าน
ครับอันนี้ใกล้บ้าน
อาจารย์นัทก็ไปทางโน้นก็ใกล้บ้าน
จากนั้นเขาก็อยู่ท่าตูมครับใกล้บ้านเขา
ครับ ครับ
ครับ
เปิดที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ปีอะไรประมาณกี่ปี
ประมาณกี่ปีเกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20ปี
ตั้งแต่ผมอายุประมาณ28มั้งครับ
ครับ
เปิดอู่ประมาณตอนอายุ28
สรุปแล้วอยู่ในวงการช่างตั้งแต่เรียนจบและเป็นครูช่างนั้นก็20กว่าปี
แต่เรียนจบ ครับ
ได้คลุกคลีกับวงการช่างตลอด
ก็เปิดอู่ประมาณ20 ปีแล้ว ประมาณเกือบ20 ปีก็ สอนมาด้วยเรียนด้วยก็เกือบ30 ปีแล้วครับ
เกือบ 30ปีบวกลบก็ประสบการณ์มากมายนะครับ
น่าจะถึงครับ ครับ ครับ
<coughs> เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับที่ทำ โครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นมายาวนานพร้อมกับแก้เกียร์กระตุก ซึ่งทำคู่ๆมาจะ มาพร้อมกับอาจารย์นัทนะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์นัทกำลังจะเปิดอู่ใหม่ใช่ไหม
ครับเขาจะเปิดอู่ใหม่ครับอยู่ข้างนอก
แล้วก็อาจารย์สิทธิพันธ์นั้นเขาก็ทำ ในรอบ20กว่าปีก็อยู่กับอู่นี่แหละ
ครับ
คุกคีอยู่กับอู่เป็นส่วนมาก
ครับ
การ ต้อนรับลูกค้าก็ดีการวิเคราะห์งานก็ดีส่วนมากเนี่ยอาจารย์วิเคราะห์เองหรือ ทีมช่างวิเคราะห์ครับ
ก็ส่วนมากผมวิเคราะห์เองครับครับ
เราต้องวิเคราะห์เองแล้วจ่ายงาน
ครับแล้วก็จ่ายงานแล้วก็คอยเช็คงาน
ครับผม ครับ
ครับบางงานก็ทำเอง ทำเองบ้างครับเพราะว่าบางทีไม่ทัน
ครับผม
ครับ
ทำงานเยอะๆต้องลงมือเองแล้วล่ะ
ครับต้องลงมือเองครับ
ครับ 20 กว่าปีมานี้ หนักใจที่สุดในการทำงานในชีวิตเราเนี่ยมันมีอยู่ช่วงไหนครับ
หนักใจช่วงหนึ่งก็จริงๆผมไม่ค่อยมีครับสนุกกับงานครับไม่ค่อยหนักใจ
สนุกกับงาน
ครับอาจจะมีงานที่ ยากๆบ้างก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไป
อันนั้นเราแก้ได้อยู่แล้ว
ครับแต่ว่าบางงานต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าซ่อมหลากหลายยี่ห้อไม่ได้เฉพาะเจาะจงเหมือนเขา ครับ
และแล้วหนักใจไหมลูกค้าเขาซ่อมไปแล้วเอารถไปใช้ไม่จ่ายตังค์หนักใจไหมตรงนั้น
มีครับอาจารย์
<laughs>
ทิ้งไปเยอะครับ ครับ
นั่นก็คือหนักใจที่สุดแล้วตรงนั้นเนี่ยช่างทุกคนจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนมากคนรู้จักตอนนั้นครับ
ครับ
ครับไม่รู้จักก็ไม่ปล่อย ครับ
ปล่อยไปแล้วก็คือเหมือนไล่ลูกค้าออกจากอู่
ครับ ครับ
งานที่แก้ไม่ตก เราหลับตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราก็แก้ตก
ครับ
แต่รถที่ปล่อยไปแล้วไม่ได้ตังค์มันไม่ได้แบบถาวรเลยมันเยอะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยุคเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นเงินสดหมดแล้ว
ครับ
เขายังไม่ปล่อยรถแล้ว ช่วงนี้อยู่ทำงานกันทั้งหมดกี่คนนะ
ก็ช่าง3 คนครับเด็กฝึกงาน2กับผมอีก1
หนึ่ง
แต่ว่าไม่สบาย
เท่ากับ 6 คน
ครับ ครับ
6 ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมายาวนานนะครับ
ครับ มี ไม่สบายบ้าง
นี่ รถยกเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็งานแก้ องศาของเครื่องยนต์
ครับ
ในรถคันขวามือนี้ก็ วางแท่นเครื่องมา
แก้แท่นใหม่ครับ
องศาไม่ได้แก้ไขใหม่
ครับก็วางมาไม่ดีเชื่อมมา
ก็ใช้วิธีเชื่อม ยางแท่นเครื่องเชื่อมกับคัสซีนั้นมันผิดอยู่แล้วล่ะครับ
ใช่ครับยางแล้วก็มันไม่แนบสนิทกันเงี้ยมันเอียงเงี้ยเขาก็เชื่อมเลย
ครับ เราต้องแก้องศาให้ใหม่
มันก็สั่น ครับก็เลยแก้ให้ใหม่
ครับ ตั้งแต่ทำโครงการลดควันดำมานั้นเคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ โครงการนี้ไหม
การลดควันดำ
ลดควันดำอะไรอย่างแก้เกียร์กระตุกอะไรพวกนี้เวลาเราหลังจากเราเติมไปแล้วเคยมีปัญหา
ครับ
feedback กลับมาไหม
ก็ เป็นบางคันครับถ้าเป็นอาการเป็นนิดหน่อยครับอย่างก็ไปเอาสารเคลือบเกียร์จากจานัดมาก็ใช้ได้อยู่ครับ
ครับ ครับ ใช้ได้อยู่แล้วครับ
ครับได้อยู่
ถ้าอาการมันหนักมากๆมันดีขึ้น
การหนักไปบ้างก็ต้องโอเวอร์ฮอล
ครับมันดีขึ้นแน่แต่มันไม่หายขาดเพราะโอลิงมันตายไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะมันรั่วหนัก ดังนั้นคือเรื่องปกติ
ครับ
ครับ ก็ขอฝากอีกหนึ่งอู่นะครับในอนาคตก็คือเป็น Center ของ AC delko ซึ่ง อาจารย์สิทธิพันธ์นั้น จะปรับปรุงแล้วก็วางโครงสร้างเร็วๆนี้ เราจะได้ พบกับ สิทธิพันธ์ AC delko ใน อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์เร็วๆนี้นะครับ ในแง่มุมความคิดของอาจารย์นั้นอยากจะฝากอะไรถึง ช่างรุ่นใหม่รุ่นหลังเนี่ยครับเช่น การคิดอ่าน การบำรุงรักษารถยนต์เป็นต้นครับ
ก็ ครับ ช่างรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวนี้เก่งเก่งเยอะครับ
ครับ
ศึกษาข้อมูลเยอะศึกษาได้หลายช่องทางไม่เหมือนสมัยก่อนครับ
ครับ
ทั้ง Google ทั้ง YouTube ทั้งอะไรสามารถหาข้อมูลได้
ยุคเราต้องงม
สมัยก่อนตั้งแต่เรียนเนี่ยไม่ค่อยมีครับ
ไม่มี
ยากครับ
เราต้องงมเอาเอง
ครับต้องถามผู้รู้บางทีครับเดี๋ยวนี้ง่ายครับหาข้อมูลได้ครับ
ครับ หาข้อมูลได้ซ่อมได้
ครับหาข้อมูลง่าย
แต่สิ่งหนึ่งต้องละเอียดก็คือ
ครับ
ต้องดูแลลูกค้าไม่ว่ารถเก่ารถใหม่นั้นต้องวิเคราะห์งานให้เขาก่อนและนำเสนอ
ครับ
ว่างบประมาณพอไหม เพราะบางท่านงบประมาณไม่พอไง
ใช่ครับ
ถ้าไปถึงเราทำเลยแล้วเสร็จเขาไม่มีตังค์จ่าย
ครับ
ก็ศูนย์เปล่าเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ก็ขอฝากว่า วิเคราะห์งานให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็นำเสนอว่าราคาซ่อมประมาณเท่าไหร่ บวกลบไม่เกินเท่าไหร่ นี่ลูกค้าบอกตอนนี้ผมยังไม่พอ ผมมีแค่ 2-3 พันบาทแต่งานซ่อมนั้นมันเป็นหมื่น เราต้องนำเสนอก่อน เสนอเสร็จเรียบร้อยเราถึง แก้ไขตามงบประมาณที่เจ้าของรถมีให้นำรถไป ทำมาหากินแล้วก็หางบประมาณมาซ่อมทีหลัง
ครับ
ตรงนี้ก็คือความถูกต้องเราอยู่ตรงนั้น ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีการสัมมนาภาคอีสาน เดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับครับได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวเราไป พบปะแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมยังบอกอาจารย์นัดว่าให้ไป เรียนซ่อมหัวฉีด ท่านก็โอเค
ครับ
ต้องไปเรียนอย่างลึกเลยครับหัวฉีด
ก็เชิงลึกก็อยากไปเหมือนกันครับ
นะเดี๋ยวผมจะคุยกับอาจารย์ปอเตรียมงาน ล่วงหน้าไว้ก่อน
ครับครับได้มีโอกาสผมไปแน่นอนครับอาจารย์
นะฮะ เป็นรุ่นที่12
ครับ
ซึ่งให้เขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็ผมจะส่งข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับถ้าได้ภาคอีสานก็ใกล้เลยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็จากนี้ไป101ก็ไม่ไกลนะ
ครับไม่ไกลครับร้อยกว่ากว่า
100 กว่าโลก็เอาที่101แล้วกันเพราะเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม
ครับ ครับครับ อ๋ออาจารย์ปอก็อยู่นู่นร้อยเอ็ดนู่น
ใช่เขา
ครับอยู่ใกล้
จะมีแท่นให้เลยแล้วก็การสอนอย่างละเอียด3 วัน
ครับ ครับ อยากไปอยู่
ก็ยอมเสียสละ3 วันนะ
ครับ
คือวันที่3เนี่ยเราหลังจากเที่ยงเราก็ต้องต่างคนต่างกลับ
ครับ
เพื่อทำงานต่อ
เร็วๆนี้เหรอครับ
ก็ ประมาณ ก็ตอนนี้ก็ มันมีหลายสิบคนที่ยังไม่ได้เรียน
อืม
นี่เราต้องมาปรึกษาว่าเราต้องทำยังไง
ครับ
ต้องหาครูฝึกสอนกี่คน ให้มาสอนเป็นทีมจะรวดเร็ว
ครับ ครับ
แต่ทีมหนึ่ง10 กว่าคนกำลังดี นะ10 กว่าคนกำลังดีถ้าเยอะกว่านั้น
ครับ
เราไม่ได้จับต้อง
ใช่ประมาณ
คือเราต้องประกอบเองกับมือครับ
ใช่ครับต้องได้ถอดเองได้ทำเอง
ได้
ขึ้นแท่นเทสเอง
ครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ส่งข่าว
ครับครับ
อาจารย์ที่หลังนะครับ
ครับ
อ้าว วันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรผมกับอาจารย์สิทธิพันธ์ครูฝึกสอนของ ชมรมนั้นจะมี ข้อคิดและ ฝากถึง คนรุ่นใหม่ เชิญครับอาจารย์
ครับ
ก็ฝากถึงคนรุ่นใหม่ว่าแนวการทำงานนะ
อ๋อฝากถึง ช่างรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
ครับ ช่างรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวนี้เก่งครับ เก่งเยอะเพราะว่า สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายครับ ก็
โดยเฉพาะ
สะดวกกว่าช่างรุ่นเก่าเยอะครับ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรามีห้องช่างสอบถามได้
ใช่ครับมีห้องช่างสอบถามได้ตามกลุ่ม YouTube ต่างๆครับถามได้ครับสมัยก่อนไม่มี
ครับ
ครับไม่มี
ครับ
ครับ
ขยันศึกษาอดทน
ครับครับก็ขยันศึกษาอดทนพวกนี้ครับ
ติดต่อได้แวะมาที่นี่ครับเบอร์อะไรครับ
ครับ0896240163ครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับ ครับยินดีต้อนรับครับ
อ้าว ก็ได้ก็คิดจาก คุณครูของเรานะครับที่เคยสอนเทคนิคมาก่อนได้มาเปิดอู่ทำเองแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ใต้โพสต์นะครับแล้วก็ที่หัวข้อเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้เสร็จเรียบร้อย แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าแล้วค่อยมานะครับเพราะว่า ถ้าเดินทางมาเลยบางครั้งไม่ได้ทำเพราะรถเยอะมากนะครับ ได้เวลาเราผมกับอาจารย์สิทธิพันธ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเราไปที่ไหนคอยติดตามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ